พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอร่ามทุ่งทานตะวัน ลือลั่นเมืองชุมทาง จังหวัดสระบุรี ตั้งอยู่ภาคกลางตอนบนของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานคร ประมาณ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร มีเนื้อที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองจุดสอง ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ของประเทศ เป็นลำดับที่ สิบ ของภาคกลาง และ ห้าสิบหก ของประเทศ ภูมิประเทศมีลักษณะแตกต่างกัน คือบริเวณที่ราบลุ่ม บริเวณเขาหย่อม หรือบริเวณเขาเตี้ย และบริเวณเขาสูง มีภูมิอากาศแบบฝนเมืองร้อนเฉพาะฤดู มีอุณหภูมิ เฉลี่ยตลอดปี ยี่สิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สี่สิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ต่ำสุด สิบแปดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส มีอาณาเขต ติดต่อกับจังหวัดลพบุรี นครราชสีมา นครนายก ปทุมธานี และพระนครศรีอยุธยา จังหวัดสระบุรี แบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่บ้าน
หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด
สามสิบเอ็ด เทศบาล และ เจ็ดสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบล มีประชากรประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเก้าหก ของประเทศ มากเป็นลำดับที่ สิบเอ็ด ของภาคกลาง และ สามสิบหก ของประเทศ สภาพเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวม ตามราคาประจำปี หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท มีสาขาการผลิต ด้านอุตสาหกรรม มีมูลค่าสูงสุดของสาขาการผลิตทั้งหมด คือ เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดห้าสอง รองลงมาได้แก่ สาขาเกษตรกรรม มีมูลค่าการผลิต หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหกสอง และสาขาไฟฟ้า ประปา ก๊าซธรรมชาติ มีมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสามศูนย์ ตามลำดับ ประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัว สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทต่อคนต่อปี ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ร้อยละหก และสูงเป็นลำดับที่ เก้า ของประเทศ เป็นลำดับที่สองของกลุ่มภาคกลาง ผลการจัดเก็บข้อมูล ความจำเป็นพื้นฐาน เกี่ยวกับรายได้ ประชาชนในจังหวัดสระบุรี มีรายได้เฉลี่ย หกหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปดเจ็ด บาทต่อคนต่อปี ซึ่งสูงกว่ารายได้เฉลี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คิดเป็นร้อยละ แปดจุดศูนย์สอง จังหวัดสระบุรี มีศักยภาพที่โดดเด่นดังนี้ ด้านการเกษตร จังหวัดสระบุรี มีพื้นที่ทำการเกษตร ประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหนึ่ง ไร่ หรือร้อยละสี่สิบแปดของพื้นที่ทั้งจังหวัด มีแหล่งน้ำจากธรรมชาติที่สำคัญ ได้แก่แม่น้ำป่าสัก และน้ำจากระบบชลประทาน โดยเฉพาะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ส่งน้ำให้เกษตรกรใช้ในการทำนา และเพาะปลูก ประมาณ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ หรือประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่จังหวัด มีโครงการพัฒนาพื้นที่วัดมงคลชัยพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นศูนย์สาธิตการเกษตรทฤษฎีใหม่แห่งแรกของประเทศไทย มีการเลี้ยงโคนม ซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแหล่งผลิตโคนมมากเป็นอันดับที่สองของประเทศ และมีโรงงานแปรรูปไก่เนื้อเพื่อการส่งออกขนาดใหญ่ มีศักยภาพในการทำประมงน้ำจืด ทั้งในด้านการประมงเพาะเลี้ยง และการประมงในแหล่งน้ำธรรมชาติ แหล่งน้ำชลประทาน ด้านอุตสาหกรรม เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตวัสดุก่อสร้าง ได้แก่ หินปูน หินอ่อน โดยมีโรงงานปูนซีเมนต์ที่มีกำลังการผลิตมากที่สุดของประเทศ ประมาณ ห้าสิบ ล้านตันต่อปี หรือร้อยละแปดสิบเก้าของประเทศ ส่งออกได้ สิบสี่ ล้านตันต่อปี คิดเป็นมูลค่าการส่งออก สองหมื่นสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อปี มีโรงงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม วัสดุก่อสร้าง จำนวน สองร้อยสิบเก้า แห่ง เป็นแหล่งผลิตเครื่องสุขภัณฑ์ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ ด้านการท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะ พื้นที่อำเภอแก่งคอย และมวกเหล็ก ซึ่งเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นผืนป่ามรดกโลกแห่งที่สองของประเทศ มีธารน้ำตกที่มีน้ำไหลตลอดปี มีระบบนิเวศเขาหินปูน ที่คงความสมบูรณ์ และมีลักษณะเฉพาะ มีศูนย์ศึกษาธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเจ็ดคด โป่งก้อนเส้า ซึ่งมีกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย มีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ได้แก่ วัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหาร และงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ล้างเท้าพระ ถวายเทียนพรรษา หนึ่งเดียวในประเทศไทย งานประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ที่วัดพระพุทธฉาย นอกจากนี้ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เชิงสุขภาพ และนันทนาการด้านงานเทศกาล และงานประจำปี เช่นงานเทศกาลทุ่งทานตะวัน และงานวันโคนมแห่งชาติเป็นต้น ด้านการคมนาคมขนส่ง เป็นศูนย์กลางของประเทศ ในการคมนาคมขนส่งทางบก ทางราง หรือรถไฟ สู่ภูมิภาคต่างๆ โดยเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าเกษตร และอุตสาหกรรม จากภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปสู่แหลมฉบัง และฝั่งทะเลตะวันออก โดยไม่ต้องผ่านกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดสระบุรี ได้กำหนดนโยบายหลักในการพัฒนาด้านการเกษตร ด้านอุตสาหกรรม ด้านการท่องเที่ยว โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการพัฒนาด้านต่างๆ ควบคู่ไปกับการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ดังนี้ ด้านการเกษตร พัฒนาผลิตผลทางการเกษตร สู่เกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์เพื่อการส่งออก โดยน้อมนำเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เกษตรกรยึดเป็นหลักปฏิบัติ ควบคู่ไปกับการให้ความรู้ และเทคนิควิธีการในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ด้านอุตสาหกรรม พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน เน้นเสริมสร้างอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมสะอาด และความรับผิดชอบต่อสังคม สนับสนุนการจัดตั้ง เครือข่ายเฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง รวมทั้งการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ด้านการท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงบูรณาการ โดยเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี กับการท่องเที่ยวเพื่อการอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรม ประเพณี เสริมสร้างเครือข่ายทางวัฒนธรรม นักเรียน นักศึกษา ประชาชนในท้องถิ่น และนักท่องเที่ยว เพื่อพัฒนาการบริหารด้านการท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ในด้านการดำเนินตามนโยบายของรัฐบาล การแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดสระบุรี ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นอย่างสูง โดยดำเนินการตามมาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัด มีผลการดำเนินงานอยู่ในเกณฑ์ดี และได้รับรางวัลตามโครงการ To be Number One ทุกประเภททุกระดับ การพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต จังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการในด้านของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน การส่งเสริมอาชีพและรายได้ การขยายโอกาสทางการศึกษา การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยมีแผนงาน โครงการรองรับ และดำเนินการได้ผลอย่างเป็นรูปธรรม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดสระบุรี มีพื้นที่ป่าจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ไร่ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัด สภาพป่าไม้บางส่วน ถูกทำลาย เสียหายจากภัยธรรมชาติ หรือไฟป่า และการบุกรุกของประชาชน จังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการตามมาตรการ ป้องกันและปราบปราม การตัดไม้ทำลายป่า และโครงการตามแนวพระราชดำริ ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ด้านการคมนาคมขนส่ง ขอรับการสนับสนุน การปรับปรุง ขยายระบบคมนาคมขนส่งทางถนน ศึกษาพัฒนาระบบขนส่งทางน้ำ ทางราง และทางท่อ ส่งเสริมการพัฒนา ระบบการบริหารจัดการขนส่งที่ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัย และประหยัดค่าใช้จ่าย ด้านอุตสาหกรรม ด้านการท่องเที่ยว การแก้ไขปัญหายาเสพติด การพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ จังหวัดสระบุรี ยังได้เร่งรัดแก้ไขปัญหาของจังหวัด ได้แก่
ปัญหามลภาวะทางอากาศ
ในเขตชุมชนเมือง และบริเวณใกล้เคียงแหล่งอุตสาหกรรม
ปัญหามลภาวะทางน้ำ
ในแหล่งน้ำสาธารณะ ซึ่งเกิดจากทั้งภาคการเกษตรชุมชน และโรงงานอุตสาหกรรม และล่าสุดคือปัญหาอุทกภัย ซึ่งจังหวัดได้ดำเนินการตามแนวทาง และมาตรการที่ทางราชการกำหนดไว้ เป็นพื้นฐานเสริม ด้วยแนวทางปฏิบัติพิเศษของจังหวัด โดยเน้นการบูรณาการและมีส่วนร่วมของประชาชน การพัฒนาจังหวัดที่ผ่านมา จังหวัดสระบุรี ได้มีการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการพัฒนา และยึดถือปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต เพื่อพัฒนาชุมชนในท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง เป็นรากฐานในการพัฒนาจังหวัด ซึ่งจังหวัดสระบุรี จะต้องปรับกลยุทธ์การพัฒนาภายใต้การเปลี่ยนแปลง และผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆ เพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชน ชาวสระบุรี มีความอยู่ดีมีสุข อย่างยั่งยืนตลอดไป